กลับไปตามเมียงซะตายตามเมียงไป มึงตายตามเมียงไปซะเถอะตายตามเมียไปซะตาย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE วิดีเกม Samurai Warriors 2 นะผมวันนี้ผมจะมาเล่น Kotaro Fuma จากตอนที่แล้วกันเลยนะครับผมสิ่งนี้เป็นไงไปดูกันเลย
June fifteen eighty-two,
เดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง
Temple Honnoji in Kyoto.
ณ วัดฮอนโดจิในเมืองเกียวโต โนบุนากะโอดะถูกมิ
Nobunaga
ซึ เดะอาเกชิลูกน้องคนสนิทนั้นหักหลัง
betrayed by his retainer Mitsuhide Akechi, vanished forever in a sea of flame.
เขาได้หายไป ตลอดกาลท่ามกลางทะเลสีเพลิง ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรให้พากนะครับผมก็อยากจะให้เสพกันไปเรื่อยๆเลยละกัน มาครับผมเราไปอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับผมอาวุธไม่ต้องเลือกนะครับกับบริการก็ไม่ต้องเลือกเหมือนกันนะครับผมก็ไปดูกันเลยมาครับผมเรามาสู่ที่หน้าเกมกันแล้วครับผมมาถึงก็เจอศัตรูตอนแรกกันเลยทีเดียวมา ตายมาสิเอาเฮ้ยฮิเดมาสะก็เหลือตาย ตายไปตายไปเกมนี้ผมอาจจะเล่นไม่สะดวกนิดนะครับเพราะว่าผมเจ็บนิ้วอยู่นะก็เลยรู้สึกว่าเกมมันจะเล่นไม่สะดวกนิดนึงนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเพราะว่าผมเจ็บนิ้วอยู่พอดีไปเล่นบาสมานะ ก็เลยรู้สึกว่าเจ็บนิ้วนิดหน่อยนะก็เลยอาจจะกดหลบกดอะไรไม่ถนัดนะครับผมแต่ก็จะพยายามเล่นออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม ศัตรูอีกคนนึงก็อยู่ใกล้ๆเราสินะยูกิตะสินะเจ้าคือยูกิตะใช่ไหมอืมยูกิตะตาย ตายยูกิตะฮิเดอิเอะงั้นเหรอเจ้ามามาฮิเดอิเอะมาเลยมาเลยข้าไม่เคยหวั่นเกรง อ่าอันนี้คาโต้ใช่ไหมนามสกุลคาโต้เอ้ยไอสัตว์นึกถึงคนนี้เลยว่ะคิโยมาสะคาโต้ว่ะมาตายมึงตายมึงตายไปสิเฮ้ยตายไปตายไปอ๋อไอเชี่ยแรงจังวะเออเออเออ แรงจังวะทำไมแรงอย่างนี้ผมเล่นไปขนาดนึงอะอาจจะตายในด่านนี้ก็ได้ใครจะรู้นะอาจจะตายลูกกระจอกลูกกระจอกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผม เหมือนผมเห็นคนหนึ่งอะนะอ่าอาจจะอยู่ไม่ไกลไม่ไม่ไกลไม่ไกลจากข้าก็ได้นะเหมือนข้าเห็นเจ้านะพ่อหนุ่มเอ้ยอ่าฮะเจ้าคือใครเอ่ยฮิเดนากะใช่ไหมไป ฮิเดนากะงั้นเหรอฮิเดนากะใช่ไหมฮิเดนากะใช่ไหมฮิเดนากะใช่ไหมตายตายตายสิตาย อ่าเหมือนข้าเจอเจ้านะฟุกุชิมะงั้นเหรอมาซาโนริใช่ไหมมาซาโนริงั้นเหรอข้าไม่กลัวนะเราต้องไปรีบยึดตรงไอ้ตรงไอ้อะไรล่ะออโต้วาได้ได้นะครับผมเราก็ต้องฆ่าตัวนี้เสร็จเราจะรีบไปยึดกันเลยไปยึดสิไม่ใช่ไปยึดไปยึดนะครับผมผมลิ้นพันไปหน่อย เฮ้ยข้าจะไปต้องทำงานของข้านะขอโทษทีนะ อ่าเจอมาโกอิชิด้วยว่ะเจอมาโกอิชิสายกลางเราว่ะมากูจะมายึดป้อมไอสัตว์ไอสัตว์กูจะมายึดป้อมไม่ได้หวั่นเกรงไม่ได้หวั่นเกรงไอสัตว์ slow อีกแล้วเออแต่ slow น้อยลงอยู่นะ ต่อยปรับภาพลงก็เถอะไอไอสัตว์ slow มัน slow ท่านผู้ชมอ๋อ slow งี้ไม่ได้อรรถรสซะเลยไอสัตว์ slow ไม่นะ โอ้โห slow ถ้าไม่ตายของคนคนเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องหรอก เฮ้ยหาย slow แล้วมา พร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุยโอ้ยพ่อมึงไอสัตว์เกินไปพร้อมลุยนะผมพร้อมลุยนะผมไม่ได้กลัวคุณนะมากูมาโกอิชิผมไม่ได้กลัวนะ ไซเก่าไม่ได้กลัวคุณนะผมไม่กลัวคุณหรอกผมบอกเลยโอ้ยพ่อมึงเออเกินเกินไปนะคุณทำผมเกินไปนะทำผมเกินไปนะคุณทำผมเกินไปนะ นะคุณก็ตายเดี๋ยวคุณก็ตายโอ้ยไอสัตว์มันจะยิงกูหาพ่อมึงอะไอสัตว์มันจะยิงกูทำไมใครบอกให้ยิงวะ ไปไปสิมึง มือปืนงั้นเหรอส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องเรือนะเดี๋ยวมึงก็ตายไอ้แค่นี้ผมก็ต้องหาเก็บเลือดก่อนแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เลือดเลือดอยู่ไหนล่ะ ข้าไม่ได้พ่ายแพ้นะข้าแค่มาเดินเล่นนิดหน่อยเองนะ อ๋อเลือดอยู่นี่เองอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากเรามากนะครับผมอ่ากันเบคุรุระงั้นเหรอข้ามาช่วยแล้วท่านหญิงอีนาข้ามาช่วยเจ้าแล้ว มาช่วยแล้วเป็นลูกทารากาเสือก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วนะไม่ใช่องค์หญิงสิเผลอเรียกองค์หญิงไปเฉยเลย แต่คุณหญิงอีนาข้ามาช่วยแล้วนะ ข้ามาช่วยแล้วนะคุณหญิงมาช่วยแล้วนะมาช่วยแล้วนะเฮ้ย เจ้ามีนามว่าอะไรหรือคิโยมาสะคาโต้ใช่ไหมไอ้นี่แหละขาประจำที่เราชอบฆ่ามันคิโยมาสะมึงตายอันนี้คือขาประจำทุกคลิปเลยไอ้เชี่ยแน่ๆตายตายไปสิตายไปสิแล้วก็ต้องเข้าไปในฐานมันนะจังหวะเนี้ย ไอ้เชี่ยมิสซินารีมาว่ะเราต้องไปหามิสซินารีอิชิดะก่อนนะครับผมต้องไปฆ่ามันก่อนนะครับผมจะไปไล่ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ละ เจ้าหมดหวังที่จะคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้แล้วละ มามิซึนาริอิชิดะ มามิซึนาริมาเลยเจ้ามาเลยข้าไม่ได้กลัวเจ้าเท่าไหร่นะมิซึนารินะถึงจะมีเอฟเฟกต์ข้าก็ไม่ได้กลัวเจ้าเท่าไหร่หรอกเอ้ย พ่อมึงทำเกินไปนะไอสัตว์ ไม่ได้กลัวมากูเปิดมูซูใส่มึงแล้วกันกูยอม lag ไอสัตว์คอมกูยอม lag ก็ได้มาแต่กูต้องฆ่ามึงให้ได้ละวันเนี้ย มาไอสัตว์ผมต้องปรับความละเอียดลงอีกไหมเนี่ยถ้าถ้ามันจะ lag ขนาดเนี้ย มาตายซะมึง ตายซะมึงไอสัตว์ตายซะมึงตาย ตายไปสิ ตายไปสิไอสัตว์ไอเชี่ยเนี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลยวะโอ้โอ้โอ้เลิก slow ยังเออเลิก slow สักทีเอ้ยไอเชี่ยพ่อมึง พ่อมึงตายไอสัตว์ พ่อมึงตายไอสัตว์ถ้าใครอยากให้ผมมีความแรงไว้ในการเล่นแบบลื่นๆนะครับผมก็ฝาก donate ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นการขอบคุณมากเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นค่าน้ำค่าข้าวค่าปลานะผมทุกวันนี้ก็ไม่มีอาจจะกินอยู่แล้วมาไอสัตว์ตายไปซะมึงมิสเตอร์อิชิดะงั้นเหรอ กูไม่หวั่นมึงนะโอ้ยโอตานิไอเชี่ยโอตานิหรืออาตามิวะ จงมีความสุขกับชัยชนะของวันนี้ซะ เพราะมันจะเป็นครั้งสุดท้าย มึงตายเถอะไอ้เปรตนี่มึงตายเถอะไอ้เปรตนี้ตายไปเลยตายไปเลยตายไปเลยไม่หวั่นแม้วันมามาก ไม่หวั่นแม้วันมามากบอกเลยไม่หวั่นแม้วันมามากผมไม่ได้หวั่นนะผมบอกเลยผมไม่ได้หวั่นคุณนะผมจะบอกให้ ผมต้องไปไล่ปราบคนอื่นแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ข้ามาปราบเจ้าแล้วนี้ยูกินากะข้ามาปราบเจ้าแล้วมาข้ามาปราบเจ้าแล้วนะข้ามาปราบเจ้าแล้วข้าไม่ได้กลัวเจ้าเท่าไหร่หรอกนะเฮ้ยข้าคือ Kotaro Fuma นั่นเองข้าคือคนที่เก่งที่สุดในปัตตภีนี้ข้าคือนินจาที่ดีที่สุดในโลกณยุคนั้นและก็ยุคนี้เช่นกันยังไม่มีใครทำลายข้าได้
You won't kill my husband while I'm around.
เจ้า คงไม่ฆ่า สามีของข้าในขณะที่ข้ายังอยู่หรอกนะ เพราะข้าเห็นแก่นายท่านของข้าเจ้าต้องตายซะ อืมน่าสนใจดีนี่ มามาลุยกันโลดมาอู้ยเพิ่มมาสามกองทัพนี่ก็ไม่ไหวนะฮันโซตริ มาทำไมหึมาทำไมไม่อายบ้านนามาทำไมไม่อายบ้านนาก็ตายไปซะเถอะนะฮันโซตริตายไป assassin อย่างนั้นเหรอมึงอคติอะไรกูบอกวะโอ้ยสองคนเลยมันอคติกับเราแน่ๆอ่ะโอ้ย slow เนี่ยมีเอฟเฟกต์สองคนมันก็ต้อง slow อยู่ในธรรมดาอยู่แล้วโอ้ผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วขอโทษด้วยนะครับผมอ๋อมึงเจอกูแน่มึง ทั้งเนเน่ทั้งอันนี้เลยทั้งไอ อะไรล่ะ ฮันโซฮาโตริไงนะขอ save ก่อนแล้วกันนะครับกันตายโอ้ถ้าไม่ save เดี๋ยวก็ตายห่าเอานะไม่คุ้มค่าอีกละ เราต้อง save ก่อนนะครับอ่ะเฮ้ย save ไปแล้วนะครับผมมา มาเราพร้อมสู้อีกครั้งนะครับผมมาพร้อมสู้งานใหม่ในวันพรุ่งนี้พร้อมสู้งานใหม่ในวันพรุ่งนี้มาแม่นางเนเน่ตายก่อนเลยแม่นางเนเน่แม่นางเนเน่ตายก่อนเลยแม่นางเนเน่ตายแม่นาง แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยตายไปซะเถอะแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยอ่ะเฮ้ยตายไปซะ มาต่อไปตาเจ้าแล้วฮันโซตุริ มึงอคติอะไรกับกูมึงอคติอะไรกับกูมึงอคติอะไรกับกู
I will punish you for this.
ข้าจะลงโทษ เจ้าในเรื่องพวกนี้นะ หึมึงอคติอะไรกูมากไหมมึงอคติอะไรกูมากไหม อคติอะไรมากไหมครับท่านอคติอะไรมากไหมครับ อคติอะไรมากไหมเดี๋ยวเจอผมเจอผมเนี่ยดูเจอผม ผมไม่กลัวท่านหรอกผมบอกให้ เดี๋ยวคุณเจอผมแน่เฮ้ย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 ไปทางไหนแต่ทางนี้สิเราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะผมขี้เกียจตัดแล้วเราก็ต้องไปหาฮิเดโยชิโตโยโตมิก่อนนะครับผมเป็นคนที่นะ ก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เลยครับเฮ้ยผมชอบใจดิเพราะว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียวหมายถึงในโอโรชินะแต่ในนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ พบกับฮิเดโยชิโทโยโทมิสุดยอดอัจฉริยะ มาไอที่ผมหมายถึงว่ามันเท่ก็คือ ผมหมายถึง skill มันนะ มันเท่กว่าไงล่ะเอาเฮ้ยไปฮิเดโยชิโทโยโทมิกันเลยข้าไม่หวาดกลัวเจ้าหรอกนะ มาตายตายซะมึงตายไอฮิเดโยชิโทโยโทมิมึงกลับไปตามเมียงซะตายตามเมียงไป มึงตายตามเมียงไปซะเถอะตายตามเมียไปซะตายเออต้องตายแบบนี้เถอะ เดี๋ยวก่อนสิข้ายังไม่ได้รวบรวมแผ่นดินของข้าเลย เออกว่าจะตายโคตรนานเลยแบบนี้มันก็ไม่ใช่ ผมรอนานเกินไปวะเฮ้ย เจ้าไม่เก่งเท่าข้าเลยนะฮิเดโยชิโตโยโตมิคุงข้าน่ะเป็นผู้ที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่นแล้วตอนเนี้ย ก็คลิปนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับ ผมก็สุดมันกันเลยทีเดียวก็ผมก็อยากจะบอกว่า ผมก็สนุกมากๆเลยนะครับ ผมรวมถึงการที่พูดจนเจ็บคอในทุกๆคลิปด้วยนะครับผมก็นับว่า แต่ผมก็สนุกนะถึงจะเจ็บคอไปหน่อยก็สนุกนะ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้หรือเปล่าถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับ